คุณกับเขามีความรักกันมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya59 นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนว่าตัวคุณคิดยังไงอะไรยังไงกับเขากันบ้างนะครับ ถ้ามันตรงก็สามารถดูต่อไปเลยนะครับถ้ายังไม่ตรงแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงคุณเนาะไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่1ไม้ไพ่ Eight of Swords นะครับไพ่1ดาบ ไพ่ The Justice ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่2ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ราชินีถือไม้ เท่าที่ดูนะครับพลังงาน energy ของตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่คุณเองมีความคาดหวังนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองจะพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและสามารถที่จะ control ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ตัวคุณเองอาจจะต้อง balance แล้วก็สมดุลอยู่บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นะครับมันอาจจะมีในบางสิ่งบางอย่างที่เป็น negative บ้างแต่ตัวคุณเองเนี่ยเท่าที่ดูนะครับสมดุล balance ได้ดีมากๆเลยและตัวคุณเองก็รักชอบเขามากๆเลยทีเดียวอยากจะให้เขาเป็น soulmate นะครับหรือเป็น twin flame สำหรับตัวคุณเองเลยทีเดียวจากไพ่2ถ้วยนะครับเหมือนกับตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเปิดใจยอมรับแล้วก็รักเขาค่อนข้างเยอะมากๆเลยถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะเดินมานะในถึงจุดจุดหนึ่งที่ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังเหมือนกับว่าเราอาจจะคิดเป็นฝ่ายเดียวหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในบางครั้งนะครับแต่ยังไงคุณก็ให้ใจกับเขาเต็มๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างคาดหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีอนาคตในอนาคตข้างหน้าบางคนอาจจะมี commitment มีการแต่งงานหรือว่ามีในเรื่องของลักษณะของการคบกันไปในระยะ long term นะแล้วตัวคุณเองนะครับก็สามารถบริหารจัดการนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีและสามารถที่จะพยายามควบคุมตัวเองทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจนะครับกับตัวเขาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับแค่อาจจะต้องพยายามค่อยๆฮิวตัวเองไปนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่โอเคหรือยังไม่สอดคล้องกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วตัวเขาล่ะมีความรู้สึกรักตัวคุณมากแค่ไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบไพ่กันเนาะ ตัวเขามีความรู้สึกรักตัวคุณมากแค่ไหนนะครับ Eight of Pentacles 1เหรียญนะครับแล้วก็เป็นไพ่2ดาบเป็นไพ่1เหรียญ เป็นไพ่ Page of Wands อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็น Knight ถือถ้วยเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยนะครับมีแนวโน้มทิศทางของการที่เขามีโอกาสแนวโน้มของความรักที่อาจจะมีสิ่งดีๆนะครับที่มอบให้กับตัวคุณมากขึ้นอาจจะมีพลังงานมี energy ที่ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกที่ยังมีความมั่นคงมีความมั่นใจที่ยังอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่รักคุณค่อนข้างดูเยอะอยู่เหมือนกันถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าวางแผนในเรื่องของอนาคตได้เท่ากับตัวคุณเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะได้2ถ้วยเนาะแต่ตัวเขาเนี่ยได้ พลังงานคือ Knight ถือถ้วยแปลว่าเขาก็อยากจะมาให้การเติมเต็มสิ่งดีๆหรือการเปิดรับพลังงานดีๆที่อยากจะมอบให้กับตัวคุณหรือบางคนนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะมีการมามั่นหมายกับตัวคุณก็เป็นไปได้เนาะหรือว่าในลักษณะของการที่เขาอยากจะเติมเต็มในบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณมากขึ้นและเขามีความรู้สึกว่ายังมีความมั่นคงกับตัวคุณมากขึ้นเขาก็อาจจะมีพลังงาน energy กับการที่รักตัวคุณเองไปเรื่อยๆนะครับพยายามดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณมากขึ้นนะครับมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ละเลยกับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะมีแนวโน้มของการที่เขาอยากจะตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็มีความรู้สึกมีแรงปรารถนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่เลยนะครับถึงแม้เขาอาจจะยังไม่ได้ plan ถึงขั้นงานแต่งงานหรือว่างานวิวาห์สมรสหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ในเรื่องของ commitment มีโอกาสที่เขาจะให้กับตัวคุณได้ดีเช่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya แล้วก็พิมพ์รับคำพยากรณ์นี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ